โอ้กำลังสบายดี
สามสบาย
สบายดี สวัสดีพ่อพี่น้องมื้อนี้เฮามาปั่นจักรยานเนาะเป็นจักรยานนะคะ วันนี้หนาวมากมาก ดีนะที่นายก้าวเขาไปใส่กางเกงขายาวปกตินายใส่ขาสั้นมื้อนี้ ดูอากาศแล้วหนาวค่ะ เออปั่นจักรยานไม่รู้จะได้เหงื่อหรือเปล่า มันหนาว ไป
วันเดี๋ยวนี้
ไปไปพี่น้อง
เอาจักรยานสองหมื่นเขาออกไปเห็นนี้เนาะ
จะน่ายามันเสียแล้วเสืออันกุญแจมาใส่กุญแจน้อยนะเขาว่าผู้ดีล่ะเขาหิวไปเลย <laughs> หิวหิวจักรยานอันอันอันเพิ่นไปเลยเหรอแหละเพิ่นน่ะเดี๋ยวเฮียจะซื้อให้ไหมเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นจะซื้ออัน ที่ล็อกล้อให้ใหม่นะทุกคนเพราะว่าเมื่อวานนี้เราได้ปั่นไปตลาดเออ เพิ่นอยากเขายกจักรยานเพิ่นไปเลย นะ หนาวมากมาก เออ อันนี้เราลงมาทางโน้นตายแรง วันนี้เราจะไปถึงตลาดทศกัณฐ์ตามที่เราคาดหวังไว้ เออ ปกติเฮาเรียนสำนีกับท่านละฮอนนี่ซับพี่เนาะมื้อนี้เฮาเนาะปั่นจักรยานเนาะ ผู้ใดสนปั่นจักรยานกลับลาวไปไปไปกลับลาว สิฮอดจักมื้อสามมื้อบ่สิฮอดลาว ถ้าปั่นจักรยานมันบ่ work เฮาก็มื้อหน้าเฮาก็จะสิย่างคือเก่า อ่าอยากลองปั่นซื่อๆว่ามันสิได้เหงื่อ ได้เหงื่อบ่ จะบอกไว้เลยว่าตอนนี้ <laughs> ค่อยหนาว ดูนาง หนาวมากหนาวมาก ให้ไว้วันนี้เรามาถึงสะพานที่สามอย่างไวมาก ตอนนี้ห้าทุ่ม ครึ่ง ใช่ไหม อ้าวทำไมมืด โอ้ยมือปิดกล้อง โอ้ย มือน้ำมือ มือปิดกล้องบอกคุยอยู่ <laughs> โอ้ยหนาวมากเยือกเย็น <laughs> มาขำนะ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน ตอนนี้เรามาถึงสะพานที่สามแล้วนะทุกคน สามค่ะ เธอดูดีๆ เออ เมื่อวานนี้เรามาไม่ถึงเพราะว่าเราวิ่งเนาะ เออ วิ่งก็มีหยุดบ้าง แต่อันนี้ ไปยาวๆเลยค่ะ ไป หนาวหนาว อินทูออน ปะปะปะขึ้นสะพานกัน อืม ขึ้นสะพานก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไป ลงสะพานลูกๆ โอ้ยเดี๋ยวมอน หนาวมากๆ ไป ดูนาง อ้อย ลืมใส่กันสั่นอีกละ อ่ะทุกคนเรามาถึงนี่แล้วนะเราจะจบอะไรนะสุดสายสองแล้วนะคุณเธอ นี่อ่ะมาถึงตรงนี้นะคะแยกไปทางนี้ก็คือสายสามไปไปทางไหนก็ไปเถอะไปมันไม่รอฉันเลยอ่ะมืดมืดแต่วันนี้เราก็เร็วมันบอกว่าจะพาไปตลาดทศกัณฐ์วันนั้นที่เดินอืมดูนะมันไกลขนาดไหนความไกลฉันกล้าว่าจะพาค่อยไปตลาดเดินไปตลาดทศกัณฐ์ปั่นจักรยานมาขึ้นสะพานสี่สะพานยังไม่ถึงไปตามนางไปยาวๆมันไม่หันเอออ้าวทำไมล่วงแม่นจังทุกคนคืออะไรล่วงสิค่อยหืมทิ่มยังไงแม่นาง
อะไร
ยังไง
ก็ถึงแล้วไง
ทุกคนถึงตลาดทศกัณฐ์แล้ว
ได้
ขึ้นมาสี่สะพานโอ้ยนี่เรามาถึงแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหขอชิพายเลยตลาดทศกัณฐ์แต่เช้าเลยอะ
เบิร์ไงเออมีคนขาย
เธอมานาฬิกามาวันนี้กี่โมงตอนนี้กี่เวลาเท่าไหร่ดูเวลาที่เท่าไหร่ไม่ฟังค่อยละมันไม่ได้ยินค่อยเลยพี่น้องเดี๋ยวเข้าขามถนนก่อนเดี๋ยวเราเหยียบข้อตายขอบคุณค่ะนี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงตลาดทศกัณฐ์เป็นที่เรียบร้อยอันวันที่รอคอยที่เราปั่นจักรยานมานะความพยายามของเรา
จะโมงเลย
เธอดูสิฉันวันนี้ไม่ได้เอานาฬิกามา
ขอทางไหน
นี่ไงทางเข้าเขาอยู่นู่นโอ้หกใช่ไหม
ตีห้าหาสิบห้า
ทุกคนตอนนี้เวลาตีห้าสี่สิบห้า
หาสิบห้า
สี่สิบห้าสิบห้าโอ้ก็ยังโอเควันนี้เรามาถึงเร็วมาก
เดี๋ยวผู้ใส่อะไรก็
ไปเข้าตลาดทศกัณฐ์กันโอ้ยมาถึงแล้ว
งานก็เลิศ
บ้าบอคิดอยากมาก็มา
พี่น้องเขาหอดแล้วเนาะ
ไปโหอุณหภูมิยี่สิบสอง ไปทางไหนก่อนเธอ
ฮะ
ไปทางไหนก่อน
นี่ไงเกงเธออะ เนี่ย หาย
ไม่เอา
อุ้ยเสือนี่ก็งาม
เออ นี่ทุกคนนัดเดินนัดเดินเข้าตลาดมานะคะปาไปแล้วตั้งแต่ตีห้าสามห้า ขอบคุณแม่ค้าใจดีค่ะลดราคาให้นัดด้วย นี่นะคะ ประเดิมตั้งแต่ตีห้าตั้งแต่เดินเข้าร้าน
พี่ได้ขายดี
ค่ะใครก็แวะมานะคะ ที่ตลาดอะไรนะ
ทศกัณฐ์
ตลาดทศกัณฐ์ตลาดสีเมืองทศกัณฐ์นะคะ ที่เข้ามาเฉพาะวันอาทิตย์ค่ะ
มาวันเฉพาะวันอาทิตย์
ค่ะ จุกๆไปแล้วตั้งแต่เช้านะคะ
น้องก็น่ารักมาประเดิมให้พี่
ค่ะ ขอบคุณแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะโชคดี
ขอบคุณค่ะ
คนที่ซื้อมา
ขอบคุณค่ะ
คนที่ซื้อมา
น่ารักมาก บอกทุกคนเขากำลังวุ่นวายตั้งร้านกันตั้งแต่เช้า เราก็เข้ามาตั้งแต่ตีห้าบ้าบอ
เอามึงทายมึงกับทายแล้วมึงกูก็ก่อนเนาะ
อืม
ง่าย
ว่าฉันแค่เดินตลาดฉันไม่ได้จดจงคน
ฮะ
อืมพี่น้องหอเทือนแล้วจมอีกก่อน จมน้ำเกือบ นั่งจมอีกแล้วเกิบนะมีอยู่กับซื้อเกิบนั่นนะบ้าอย่างนี้ อยู่ดีๆไม่บ้าดีกับมันหนักสีเหลืองเนาะเออ นี่ไงมันก็เข้าเอามันคือใหญ่กว่าตีนข่อยแล้วบัดนี้ สร้างแล้วหน่อยสุดเลยพี่น้องเบอร์สี่ตีนข่อยยังมันน้อยก็ได้กระโดดอ่ะ ขอโทษด้วยที่ว่าตีน แต่มันตีน นี่เรียบร้อย นางเอกของข่อยปูนญี่ปุ่น เออทำไมไม่เปิดข้างหน้าเออเปิดข้างหลังกูก็
มันต้องเปิดได้นะเธอเปิดได้แต่ว่าเธอบ่รู้จักวิธีเปิดซื่อ
เออ ไม่ใช่เขาบอกว่าเปิดข้างหลัง
ใครบอก
ก็ไม่ค้าไง เอาเอา มันไม่เชื่อกูอีก มันจะไปกุมแงะกุมแก
มันคือมั่วแท้
ไม่ได้เช็ดหน้าเหรอ เออช่างมันเถอะ มันไม่ได้เบิ่ง
กราบมันไปที่
พี่น้องฮอเที่ยวอะไรด้วยค่ะเบิดเงินไปอยู่หกร้อยกว่าบาท นะฮะบอ บ่ได้แบรนด์ดอกแบรนด์เนมดอกเออเออ ก็อันนี้ก็มีชื่อนะ
เงินเดือนออกแล้วอยู่ที่ประเทศไทย
มีชื่อ เฮ้ยเมื่อย
แต่ใช้จ่าย
กะเท่านี้นะพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนเด้อ
ส่งไปใช้จ่ายที่ประเทศลาว
ก็สบายดีสวัสดีบ๊ายบาย